ที่คะทุกคน ถ้าทุกคนเป็นเด็กนะ ห้ามกินอันนี้ไปฝไปใช้เพราะว่าอันนี้กินไม่ได้แต่
มันอยู่ในไหนลูก อ
แต่มันอืยู่ในนี้
ม
และถ้าไม่รู้ว่านี่อะไรนะ ต้องถามพ่อกับแม่ อยู่ว่า ทุกคน และถ้ามีใครเป็นเด็ก ห้ามกินอันนี้
อืม ไหนดูใกล้ๆสิ มันคืออะไรเอ่ย โอ้ โอเค
และ ห้ามเปิด inside และกินมัน มันจะทำให้ตาย
อือหือ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปทำอะไร
เราจะเอาเราต้องพรมอันนี้ และ และต้องทิ้งมัน และต้องทำแม่กับพ่อ อยู่ว่าและลูกกินอันนี้ไม่ได้ แต่ถ้ามีเบบี้เอานี้แล้วเข้ามือ inside จะทำให้ตายแล้วไปหาคุณหมอ
อืม
และอันนี้กินไม่ได้
โอเค
ดูมันบอกว่า
อือหือ อืม
ห้ามกินอันนี้
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
และมันบอกว่าห้ามเปิดและกินมัน
อืม โอเค ทุกคนฟังไว้เนาะ
และต้อง make sure ต้องเซ็งอันนี้มันคืออะไร แต่ถ้าไม่รู้
อือฮึ
ต้องทำแม่กับพ่อ แล้วมันจะทำให้เบบี้ว่าลูกตาย
โอเคนะเดี๋ยวเอาไปทิ้งเลยลูก ขอบคุณค่ะ